จัดไปครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเรามาเจอกันอีกครั้งครับกับเพจดอยช้างเอ็นดูโร่ครับ วันนี้เราจะเอาง่ายๆนะ 18 นาฬิกานะ วิธีสมัครหลังจากที่ท่านโอนเรียบร้อยแล้วครับกับหมายเลขบัญชีนี้นะ รอเวลา 18 นาฬิกาแคปหน้าจอเลขสลิปการโอนของท่านเก็บไว้นะครับ ถ้าถึงเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นแล้วท่านไปเอาลิงก์นี้ในเพจนะ นี่ผมจะทำการปล่อยลิงก์นี้เข้าไปในเพจป๊บท่านก็กดเข้าไปเลย เพื่อทำการสมัครนะ หากท่านมีอีเมล ท่านก็กรอกอีเมลของท่านเลยนะหรือหมายเลขโทรศัพท์นี่กรอกไปเลยนะ เบอร์นี้หมายเลขอย่าง
นี่เหรอ062
062
827
827
5499
5499เนี่ย ดูดีๆกันนะครับ 0628275499 อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของใครของมันนะ <laughs> แล้วก็กดถัดไป นี่พอถัดไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหม หากท่านลืมรหัสผ่านรหัสผ่านนี่มาจากไหนอ๋อ
ค้นรหัสอีเมล
คือรหัสอีเมลหรือรหัส
ที่เราสมัครอีเมลครั้งแรก
ที่เคยสมัครอีเมลครั้งแรกอ่ะหากท่านลืมรหัสผ่าน ไอ้ตรงเนี้ยท่านก็กดไหนติง
ลืมรหัสผ่านนะจ๊ะ
ก็กดลืมรหัสผ่านเนี่ยเลขอะไรต่อ
แล้วก็ อันนี้เขาก็ยังจำไม่ได้เตื้อ เราก็กดลองวิธีอื่น
นี่แล้วก็ยังจำไม่ได้นะตอนนี้ก็ยังจำไม่ได้แล้วก็กดไปลองวิธีอื่น นี่ระบบก็จะส่งหมายเลข30ให้เรา
แล้วเลขจะมาเหมือนกันทุกเครื่องนะ30นะ
นี่ กด18ท่านก็บัญชี Google 18นี่โอเคแล้ว เรียบร้อย แล้วก็กดใช่ฉันเอง18อีกทีนึง นี่ครับ
แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่
แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ
A 1234อีกก็ได้
แล้วก็กดตามของเรานะที่เรา จะใส่รหัสผ่านใหม่ของเรา
ตั้งรหัสผ่านใหม่แล้ว
ผมก็จะกดเป็น YAIPK
179มันก็ใส่ตัวเลขกัน
แล้วก็ให้ใส่ตัวเลขนะครับ1 2 3 4 5 6 7ตามนั้นนะครับ แล้วก็กด อีกทีนึงครับ AIPK 1 2 3 4 5 6 7นี่นะครับแล้วกดจุ้มต่อไป
มันจะถามบันทึกก็ได้บันทึกก็ได้บันทึกเลย
มันก็จะถามครับบันทึก กดแน่ตามนี้นะ ได้ต่อติง
อุปกรณ์ของคุณเพิ่มล็อกหน้าจอ ตรวจสอบความปลอดภัยนี่ละ เม เอาพอได้แล้ว
เสร็จเลย เอา ต่อไป
อ่ะกดต่อไปเลย
กดต่อไป
อ่ะเจอลิงก์ละ เจอใบสมัคร
เจอแล้วครับใบสมัคร เห็นไหมท่านก็ดูเลยครับ จะลงรุ่นไหนบ้าง เราจะลงรุ่นไหนป๊บชื่อนามสกุล ปึ้ง แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์ชื่อ ชื่อเล่นชื่อทีม เบอร์โทรศัพท์ LINE ID รุ่นที่ใช้ในการแข่งขัน
ก็ยากเป็นพอเลย
พิมพ์ นี่ครับพิมพ์แล้วรถที่ใช้แข่งขัน KLX 230 รุ่นที่จะลงมาสมมติดู สมมติว่าผมลง Open รุ่นที่ 1แล้วก็
ติ๊กไปเลย
รถใหญ่ ทั่วไปรุ่นที่2แล้วก็ รุ่นอายุ 15 จะลงได้อยู่ 3 รุ่นนะครับ 4 รุ่นรวมแอลดอยผู้พิชิตรุ่นที่ 20เรียบร้อยแล้ว
รวมเป็นเงินกี่บาท
รวมเป็นเงิน
2,500 ก็โอนเงินตามจำนวน
ก็เนี่ยก็500 500ปันละ นี่400 400เป็น 1,800 ยอดเงินรวม แล้วก็ นี่เพิ่มไฟล์กดเข้าไปเลย
โอน เพื่อเปิดโอนตามเลขที่บัญชีนี้
โอนตามหมายเลขบัญชีนี้นะ ก็คือที่หมายเลขบัญชีก็คือตัวนี้แหละ เนี่ยหมายเลขบัญชีเนี่ยที่ท่านแคปหน้าจอไว้เรียบร้อย แล้วก็ปุ๊บ
เพิ่มสลิปการโอน
เพิ่มสลิปการโอน
ก็เลือกไฟล์อุปกรณ์
ที่เราไอ้นี่ไว้แล้ว
สมมติอันเนี้ย
ถ้าสมมติว่ารูปตัวนี้โอเค เรียบร้อยแล้ว
อัปโหลดก่อน
อัปโหลด
ต่อไปอัปโหลดโปรไฟล์ตัวเอง
รูปโปรไฟล์
ก็เลือกจากไฟล์อุปกรณ์เหมือนเดิม
อุปกรณ์ ตัวนี้ก็ได้รูปตัวนี้
เลือก
เลือกเรียบร้อย
อัปโหลด
อัปโหลด
ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นปุ่มสีแดง กดส่ง
ส่ง วับ
ถ้าขึ้นมาหน้าจอแบบนี้แสดงว่าท่านได้สมัครเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
โอเคครับผม